ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แดนนี่มิลชี้เกอิต้ามีเวลาพิสูจน์ตัวเองอีกเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น แดนนี่มิลอดีตกองหลังของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้ว่านาบี้เกอิต้ากองกลางชาวกินีของลิเวอร์พูลนั้นเหลือเวลาในการพิสูจน์ตัวเองอีกไม่มากแล้วหากไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ก็คาดว่าน่าจะโดนเจอเก้นคล็อปขายทิ้งอย่างแน่นอน นาบี้เกอิต้านั้นย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี 2018 แต่ตลอดช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนตอนที่อยู่ในประเทศเยอรมนีได้เลยแถมยังมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งอีกด้วยและถือเป็นอุปสรรคสำคัญที่คอยขัดขวางพัฒนาการของเขาในถิ่นแอนฟิลด์อยู่เรื่อยๆล่าสุดแดนนี่มิลได้ออกมาวิเคราะห์กรณีของนาบี้เกอิต้าผ่านฟุตบอลอินไซเดอร์เอาไว้ว่าเจอร์เก้นคล็อปให้ความสำคัญในการดูแลลูกทีมทุกคนของเขาเป็นอย่างดี เมื่อพวกเขาได้ 6 คะแนนหลังจากที่กลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้งพวกเขาจะการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทันทีเจอร์เก้นคล็อปจะเริ่ม rotation ผู้เล่นบ้าง 1-2 คน แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่เปลี่ยนทีมทั้งหมดแต่เขาจะเริ่มเปลี่ยนเพียงแค่ 1-2 คนเท่านั้นและให้โอกาสพวกเขาได้พิสูจน์ตัวเองก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลถัดไป มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับผู้เล่นหลายคนบางคนอาจจะสนุกกับการลงเล่นแบบนี้ในเกมที่เหลือหลังจากที่การันตีการคว้าแชมป์แล้วเพราะมันมีความกดดันที่น้อยกว่าเดิม ผมคิดว่าในฤดูกาลหน้ามันจะเป็นฤดูกาลที่ชี้ขาดของนาบี้เกอิต้าเขาจะต้องสร้างอิมแพคที่แท้จริงในทีมให้ได้ถ้าหากเขาอยากจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไปในระยะยาว เขามีเวลามากพอและต้องเริ่มทำทั้งหมดในตอนนี้เลยในตอนนี้เขาคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมแล้วเพื่อนร่วมทีมและแนวทางการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปก็เช่นกัน แต่ถ้าหากเขายังไม่เข้าใจในฤดูกาลหน้าเขายังไม่สามารถผลักดันตัวเองให้อยู่ในทีมแรกในทุกๆสัปดาห์ได้เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เหมาะกับทีมเท่าไหร่นัก แดนนี่มิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์ จอร์แดน เฮนเดอร์สันเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงการดึงตัวคูตินโญ่กลับหงส์ สื่อต่างประเทศได้ออกมารายงานคำให้สัมภาษณ์ของจอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากที่เจ้าตัวถูกถามถึงประเด็นของฟิลิเป้ คูตินโญ่เพลย์เมคเกอร์อดีตเพื่อนร่วมทีมชาวบราซิล ที่มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะ return กลับมาลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง โดยจอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้ตอบคำถามนี้ในรายการ The Locker Room ของริโอ เฟอร์ดินานด์ถึงกรณีที่มีข่าวออกมาว่าฟิลิเป้ คูตินโญ่นั้นอยากจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งถึงขนาดที่ว่าจะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเลยทีเดียว โดยจอร์แดน แฮนเดอร์สันได้พูดถึงเอาไว้ว่า คูตินโญ่เป็นนักเตะที่ดีมากๆโดยเฉพาะทางด้านเทคนิคของเขา มันคือความรักที่ต้องการจะเล่นฟุตบอลอีกครั้งเขาต้องการลงสนามและสนุกกับการเล่นฟุตบอล แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาก็เป็นเด็กหนุ่มที่ดีเลิศเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้จอร์แดน แฮนเดอร์สันเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงฟิลิเป้ คูตินโญ่มาก่อนแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผ่านสื่อชื่อดังของแดนกระทิงดุอย่างสปอร์ตเอาไว้ว่า คูตินโญ่เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผม ผมคิดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลชั้นยอดเขามีทุกอย่างที่ดีอยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นทัศนคติที่ดีและเขาก็รักฟุตบอลมากๆอีกด้วยและแน่นอนสำหรับผมเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากลิเวอร์พูลแน่นอนแต่เรื่องการคืนทีมของเขามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผม จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ใจร้ายเกินไปหน่อยแฟนลิเวอร์พูลไม่ปลื้มเท่าไหร่นักหลังแข้งส่วนเกินโดนลดชั้น เหล่ากองเชียร์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรป6สมัยบนโลกออนไลน์รู้สึกไม่ปลื้มสโมสรที่ได้ทำการสั่งลดชั้นแข้งส่วนเกินรายนี้เพราะเห็นว่าไม่เป็นการรักษาน้ำใจกันเลย นาธาเนียล คลายฟูลแบ็กชาวอังกฤษได้รับความเห็นอกเห็นใจจากแฟนบอลของหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลมีเดียหลังจากที่เจมส์ เพียร์สผู้สื่อข่าวชื่อดังได้โพสต์รายงานลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาในเรื่องที่ว่าทีมแชมป์ยุโรป6สมัยได้สั่งลดชั้นนักเตะวัย 29 ปีไม่ให้มาฝึกซ้อมกับนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่เมลวูดและสั่งให้เดินทางไปซ้อมกับทีมเยาวชนที่สนามเกิร์กบี้ ซึ่งอยู่ห่างกันเพียง 5 ไมล์ด้วยเพราะว่านักเตะนั้นใกล้ที่จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วนั่นเอง โดยเรื่องนี้ทำให้กองเชียร์ของลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ ต่างพากันแสดงความคิดเห็นผ่านทาง @AnfieldEdition บัญชีทวิตเตอร์ที่นำเสนอเรื่องราวของลิเวอร์พูลในทำนองเดียวกันว่า ทีมโปรดของพวกเขานั้นควรจะให้เกียรตินาธาเนียล คลายมากกว่านี้ และไม่ควรทำแบบนี้กับนักเตะที่รับใช้สโมสรมานานถึง 5 ปี นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี 2015 จึงควรที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้เพื่อให้อยู่ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันเสียก่อนจะดีกว่า ทั้งนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่ต่อสัญญาระยะสั้นกับนาธาเนียล คลายเหมือนอย่างที่ต่อกับอดัม ลาลาน่ามิดฟิลด์ชาวอังกฤษที่ใกล้จะหมดสัญญาเช่นกันแต่ลาลาน่านั้นได้รับการรั้งตัวให้อยู่ช่วยทีมต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ โดยนักเตะชาวเมืองผู้ดีรายนี้นั้นไม่ค่อยได้ลงสนามรับใช้ต้นสังกัดในช่วง 2 ปีหลังสุดเลยเพราะเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่อง เนโก้วิลเลียมอ้อนเจอร์เกนคล็อปขอส่งลงเจิมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เนโก้วิลเลียมฟูลแบ็กหนุ่มของลิเวอร์พูลเปิดปากอ้อนผู้จัดการทีมเจอร์เกนคล็อปเนื่องในวันเกิด 53 ปีว่าถ้าหากเป็นไปได้อยากจะขอให้ตัวเขาได้ประเดิมสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปี 2019-2020 นี้ จะถือเป็นพระคุณอย่างสูง เนโก้วิลเลียมโผล่มาอยู่กับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลเมื่อปลายปี 2019 ร่วมคว้าแชมป์รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์ได้ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพและ FA คัพแต่เจ้าตัวก็ยังไม่มีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่อย่างใด ซึ่งโอกาสดีมาถึงช่วงรีสตาร์ทหลังพักแข้งกว่า 3 เดือนเพราะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เมื่อลีกอนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ 5 คนต่อนัดมีคิวลงเตะทุก 4 วันและลิเวอร์พูลเองก็จ่อที่จะได้แชมป์ขอแค่ 6 คะแนนจาก 9 นัดที่เหลือ ดังนั้นดาวเตะชาวเวลส์จึงมั่นใจว่ายังไงยังไงโอกาสของเขาก็ต้องมาถึงก่อนจบฤดูกาลนี้ เอาจริงๆผมพูดมาตั้งแต่ตนเองยังเป็นเด็กแล้วว่าฝันอยากจะประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดังนั้นถ้าหากทำได้ในฤดูกาลนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของผม ดาวเตะวัย 19 ปีกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ หากผมสามารถแสดงให้เจอร์เก้นคล็อปเห็นว่าผมรับมือสิ่งที่ทำอยู่ได้และแสดงศักยภาพของตนเองออกมาระหว่างการซ้อม ผมก็หวังว่าโอกาสของผมจะมาถึง ผมมองว่าเวลานี้โอกาสสำหรับคนหนุ่มในทีมนั้นมันเข้าใกล้มาแล้วบางทีผมอาจจะได้สัมผัสเกมสักทีแต่เจอร์เก้นคล็อปก็รู้ดีที่สุดว่าควรจะทำอย่างไร หากบอสคิดว่านัดไหนเหมาะสมสำหรับพวกเราแน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปพร้อมจะส่งผมลงสนาม เจอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่พร้อมจะให้โอกาสนักเตะเยาวชนอยู่แล้ว โดยหากดูจากโปรแกรมการแข่งขันแล้วเนโก้วิลเลียมเองก็มีโอกาสลงสนามไม่น้อยเลยทีเดียว แกรี่เนวิลยกอลิซงเหนือฟานไดค์เป็นคีย์แมนตัวจริงพาหงแดงผงาดคว้าแชมป์ แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันรับหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตออกมาให้สัมภาษณ์ยกย่องอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลว่าเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่พาทัพหงแดงผงาดคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ชี้เจ้าตัวมีความสำคัญเหนือกว่าเวอร์จิลฟานไดค์เสียอีก ผมคิดว่าอลิซงเป็นคนทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก เมื่อมีคนบอกว่าฟานไดค์คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่พวกเขาตามหามานาน แต่ผมคิดว่าเขาเป็นเพียงหนึ่งในส่วนประกอบเท่านั้น แต่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายสำหรับผมก็คืออลิซงเบเกอร์ เมื่อ 2-3 ปีก่อนผมบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางได้แชมป์ลีกกับผู้รักษาประตูที่พวกเขาเคยมีอยู่ในตอนนั้น เจอร์เก้นคล็อปเองก็เหมือนรู้ ผมไม่รู้ว่าเขาโกรธผมหรือเปล่านะ แต่เขาคงเห็นคำวิจารณ์ของผมจากสื่อ และทันใดนั้นพวกเขาก็ซื้ออลิซงเบเกอร์เข้ามา ผมเห็นภาพเหมือนตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปีเตอร์ชไมเคิล รวมถึงการมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ในเวลาต่อมา เมื่อผู้รักษาประตูของคุณมีความนิ่ง บัญชาเกมรับได้ดี และมีลูกเซฟสวยๆมากมาย มันทำให้ทั้งทีมมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น มันสร้างผลกระทบต่อทีมได้น่าเหลือเชื่อมากๆ สำหรับผมฟานไดค์เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แต่ถ้าคุณพูดถึง 2 ปีที่ผ่านมาแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับผมเลยก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูของพวกเขา พวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปและกำลังจะคว้าแชมป์ลีก ผมวางฟานไดค์เอาไว้ข้างหลัง แต่สำหรับผมแล้ว อาริซงเบเกอร์นี่แหละคือคนที่สร้าง Impact มากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล แกรี่ เนวิล อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่านักเตะคนไหนในทีมของเราเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมของเราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้กันครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ